วันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปครับ อนุรักษ์พลังงานไปทำอะไรใช่ป่ะ ถูกไหมคือเราปูพื้นเรื่องประเภทของพลังงานไปก่อนใช่ป่ะหลักๆก็เป็นฟอสซิลกับ non-fossil ใช่ไหมใช้แล้วหมดไปกับใช้แล้วไม่หมดไปใช่ป่ะ ถูกไหม ทีนี้ วันนี้จะเริ่มต้นด้วยการนี่ก่อนเนาะทบทวนก่อนเนาะ ผมไปทำโน้ตสั้นๆมาให้แบบนี้นะครับ เราพูดว่าเราตั้งคำถามว่าเราอนุรักษ์พลังงานไปทำอะไรใช่ไหม หลักๆเลยคือพลังงานมันใช้แล้วมีวันหมดไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้อย่าง ประหยัดใช่ไหมแล้วก็ใช้อย่างมีประสิทธิภาพใช่ไหมครับมีไอเดียอยู่2ข้อหลักใช่ป่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น จุดประสงค์ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยข้อที่คุณต้องระวังก็คือ งานคุณจะต้องไม่เสียใช่ไหมที่เรายกตัวอย่างว่า เราอยากประหยัดไฟฟ้าแสงสว่างเราก็ปิดไฟซะอะไรเงี้ยมันก็ประหยัดแล้วแหละแต่ว่า มันมืดแล้วคุณจะทำงานยังไงเงี้ยนึกออกไหมครับมันก็ต้องดูพวกนั้นด้วยเนาะ ผมก็เลยเขียนมาว่าเป็นอันนี้นะก็คือประหยัดยังไงก็ได้แต่ว่างานจะต้องไม่เสียนะครับโอเคไหมนี่คือหัวใจหลักในการอนุรักษ์พลังงานเนาะ ทีนี้มันมีอีกอันนึงที่คราวที่แล้วผม ไม่ได้เน้นแต่ว่าคราวนี้ก็เลยว่าจะมาทวนเรื่องนี้ด้วยนะครับ เคยสงสัยไหมว่าทำไมพวกพลังงานทดแทนเนี่ยมันถึงใช้ แทนพลังงานฟอสซิลไม่ได้จริงๆอ่ะ ยังใช้ไม่ได้เต็มที่ เคยสงสัยไหม ผมก็เฮ้ยจริงเหรอไม่สงสัยเลยเหรอ สงสัยหน่อยดิ ต้องรับมุกกันหน่อยเดี๋ยววะ มันมี keyword อันนึงสำหรับผมนะในมุมมองผมเนี่ย keyword ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ สิ่งที่เขาเรียกว่า energy density นะความหนาแน่นพลังงานนะครับ ความหมายมันคืออะไรผมอธิบายผ่านตัวอย่างนะ สมมุติ เราต้องการพลังงานก้อนหนึ่งนะ40เมกะจูลนะครับ เราจะได้พลังงาน40เมกะจูลเนี่ยถ้าเราเอามาจากน้ำมันใช่ไหมก็คือประมาณ1ลิตรหรือ1กิโลเนี่ยเราจะได้พลังงานก้อนนี้มาละ นะครับ ทีนี้ลองจินตนาการต่อแล้วถ้าเป็นแอลกอฮอล์ล่ะ แอลกอฮอล์คราวที่แล้วเราบอกว่าค่าความร้อนมันประมาณครึ่งหนึ่งของน้ำมันใช่ป่ะ ก็แปลว่า ต้องการพลังงาน40เมกะจูลเนี่ย คุณต้องการ คุณต้องใช้แอลกอฮอล์2ลิตรคือ2เท่าใช่ป่ะ ทีนี้แล้วถ้าเป็นพวกไม้ฟืนชีวมวลล่ะพวกนี้ค่าความร้อนอยู่ที่ประมาณ10กว่าเมกะจูลต่อกิโลกรัมประมาณนี้ ก็แปลว่าต้องใช้เพิ่มขึ้นเป็น4เท่าใช่ป่ะ แถมเรื่องไม้ฟืนหรือเรื่องชีวมวลเนี่ย มันยังมีเรื่องความหนาแน่นของตัวชีวมวลเองด้วยอ่ะ คุณนึกภาพสมมุติคุณเอาฟางมา1กิโลกรัมอ่ะคิดว่ามันต้องใช้ปริมาตรเท่าไหร่ ก็ก้อนเบ้อเริ่มเลยใช่ไหมนึกออกไหม มันฟูอ่ะคือภาษาผมเองคือมันฟูอ่ะ มันก็จะไปเปลืองปริมาตรเปลืองเรื่องการขนส่งอีกอะไรอีกการจัดเก็บอะไรพวกนี้อีกนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องดูกันหลายอย่างเนาะ ชีวมวลมันก็เลยต้องมีการเอามาทำ เขาเรียกอะไรอัดแท่งอ่ะเพื่อให้ปริมาตรมัน เล็กลงภาษาเขาก็เรียกให้มันคอมแพคลงใช่ป่ะมันจะได้ เอาไป จะได้ขนส่งครั้งหนึ่งได้ปริมาณมากขึ้น โอเคไหมครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ มันก็ยังสู้พวก fossil fuel ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ทีนี้ ผมก็เลยยกตัวอย่างเป็นการเฉพาะอีกอันหนึ่งคือเรื่องโซลาร์เซลล์ ที่บ้านเราอ่ะฮิตเหลือเกินอ่ะแบบอยากให้ใช้โซลาร์เซลล์กันจังเลยอ่ะ ถึงขนาดทำโซลาร์ฟาร์มก็คือเอาโซลาร์เซลล์ไปวางไว้บนทุ่งกว้างๆเยอะแยะไปหมดอ่ะ นึกออกไหม โซลาร์เซลล์เนี่ยประสิทธิภาพเท่าไหร่ คราวที่แล้วเหมือนจะพูดให้ฟังคร่าวๆไปแล้วนะเท่าไหร่ครับ ประมาณ 10% น่ะนึกออกไหมครับแสงอาทิตย์ตกลงมา100นึงอ่ะคุณเอาไปใช้เป็นไฟฟ้าได้แค่ 10% เองนะครับ แต่ถ้าคุณเอาโซล่าไปทำเป็นความร้อน แล้วค่อยเอาความร้อนนั้นอ่ะไปทำการผลิตไฟฟ้าต่อเนี่ย ประสิทธิภาพของระบบความร้อนพวก thermal system อ่ะก็ตีคร่าวๆประมาณ 30% อ่ะก็สูงกว่าโซลาร์เซลล์ตั้ง3เท่า แต่ว่าบ้านเราไม่ค่อยสนับสนุนให้ใช้ โซลาร์ thermal เพราะ อะไร สำหรับผมนะ เพราะขี้เกียจ <coughs> สำลักเลยพอบอกคนไทยขี้เกียจ นึกภาพโซลาร์เซลล์ง่ายไหมเอาแผงมาวางปึ้งต่อสายไฟออกมาคุณได้ไฟฟ้าแล้วนะ ถูกไหมครับคุณไปผ่านระบบอินเวอร์เตอร์ปรับกระแสตรงเป็นกระแสสลับอะไรนิดหน่อยถ้าไม่มีแบตเตอรี่นี่คุณใช้งานได้ละ นึกออกไหมครับแต่ถ้าเป็นโซลาร์ thermal คุณต้องทำไงครับ สมมุติคุณจะเอาไปผลิตน้ำร้อนเพื่อเอาน้ำร้อนไปเป็นแหล่งความร้อนให้กับวัฏจักรแรงกินต่อโอ้มันต้องใช้อุปกรณ์สักกี่อย่างอ่ะเยอะแยะไปหมดใช่ไหมต้องการความรู้ในการเดินเครื่องใช่ไหมแต่โซลาร์เซลล์ไม่ต้องครับวางเสร็จปุ๊บได้ไฟฟ้าใช้เลย นึกออกไหม ประสิทธิภาพไม่รู้ไม่สนใจกูเอาง่ายไว้ก่อน นึกออกไหมบ้านเราก็ประมาณนี้ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาถึงโปรโมทโซลาร์เซลล์กันจังเลยเพราะมันง่าย เนาะแต่ว่า solar thermal ที่ประสิทธิภาพสูงกว่า 3 เท่าไม่เอา เพราะว่ามันต้องใช้ความรู้ในการเดินเครื่องใช้ความรู้ในการดูแลรักษา ก็ ไม่เอาเพราะฉันขี้เกียจฉันเอาง่ายไว้ก่อนประมาณนี้นะเนี่ยผมก็เลยทำตัวอย่างคร่าวๆมาให้ดูว่าเป็นประมาณนี้ลองดูนะ สมมุติ เรามีแผงโซลาร์เซลล์ใช่ไหม1ตารางเมตรเวลาเขาบอกว่ามันผลิตไฟฟ้าได้เท่าไหร่เนี่ยเขาจะบอกเป็นวัตต์ peak เนาะคำว่าวัตต์ peak ก็คือวัตต์ที่ได้ในช่วงที่ มันได้รับแสงอาทิตย์สูงสุดโอเคไหมครับ ผมก็ตีเลขคร่าวๆเนาะ1ตารางเมตรนะครับให้กำลังไฟฟ้ามา100วัตต์ peak ทีนี้ไอ้ peak ที่ว่าเนี่ยจะเกิดขึ้นตอนไหน แดดเนี่ยมันมีตั้งแต่เช้านะพระอาทิตย์ขึ้นก็มีแดดแล้วนะแต่ว่าที่มันจะมีกำลังแรงพอที่จะไปใช้ประโยชน์ได้เนี่ย มีแค่4ชั่วโมงรอบเที่ยง ก็คือ10โมงเช้าถึงบ่าย2นี่ตีคร่าวๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณผลิตไฟฟ้าได้100วัตต์เป็นเวลา4ชั่วโมง คุณได้พลังงานเท่าไหร่ครับ ก็ได้เท่านี้เนาะ400วัตต์ชั่วโมงใช่ไหมครับ ตีเป็นหน่วยไฟฟ้าก็คือหารพันใช่ไหมก็เป็น 0.4 กิโลวัตต์ชั่วโมงใช่ป่ะถูกไหมครับ คราวที่แล้วเรารู้เรื่องตัวแปลงหน่วยไปแล้วนะ1กิโลวัตต์อาวเท่ากับ 3.6 เมกะจูลใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้า เราต้องการ40เมกะวัตต์อะ เราต้องใช้พื้นที่เท่าไหร่ ผมคำนวณมาคร่าวๆเป็นมัน27กว่าๆผมตีเป็น28โอเคไหมครับ28ตารางเมตรนี่เยอะแค่ไหนครับ ห้องคุณอะหอพักที่คุณนอนอะกี่ตารางเมตร3คูณ3ก็9ตารางเมตรใช่ไหม4คูณ4ก็16ตารางเมตรใช่ป่ะนี่ก็ประมาณ2ห้องอ่ะ เหมือนหอพักคุณ2ห้องอ่ะ ได้ไฟแค่ น้ำมัน1ลิตรเองนะ นึกออกไหมครับเผาทั้งวันแล้วนะคือหมายถึงเอาโซลาร์เซลล์ไปตากแดดทั้งวันแล้วนะ คุณได้แค่ พลังงานเท่ากับน้ำมัน1ลิตรเองนะ นึกออกไหม อย่างเงี้ยคือถ้าเป็นภาษาผมอ่ะผมจะบอกว่าพลังงาน ทดแทนอ่ะหรือว่าเช่นในกรณีนี้คือพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมันฟูอ่ะ คือจะได้พลังงานสักก้อนหนึ่งนี่โอ้โหใช้พื้นที่ใช้ปริมาณมหาศาล โอเคไหม ลองตีเป็นเงินด้วยอ่ะผมตีเป็นเงินมาให้คุณด้วย สมมติ1แผงเนี่ย ไม่ใช่เวลาตีราคาเราตีเป็น unit cost ครับ1วัตต์ peak ราคาประมาณ15บาท โอเคไหมเพราะฉะนั้นเมื่อกี้กี่วัตต์ peak นะ เมื่อกี้ผมตีเป็น400วัตต์ peak ใช่ไหม4ตารางเมตรอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็เอาไปประเมินเป็นราคาคร่าวๆเทียบกันนะ ถ้าต้องการ40เมกะจูลพอๆกันนะ เราไปซื้อน้ำมัน1ลิตรใช่ไหม22บาท แต่ถ้าเราจะติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยเราต้องลงทุน 40,000 กว่าบาท นึกออกไหมครับ แต่ว่า เวลาใครเอาตัวเลขพวกนี้มาให้ดูนี่คุณก็ต้องตั้งคำถามเลยนะ ซึ่งผมก็ตั้งคำถามมาให้คุณเรียบร้อยแล้ว กลัวคุณไม่ทันคิด ก็คือบอกว่าอันนี้มันเป็นการเปรียบเทียบที่ไม่แฟร์นะครับ เพราะอะไรเอ่ย เพราะคุณลงทุน 42,000 อ่ะ ครั้งเดียวครับ แล้วคุณก็ได้พลังงานอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ วันละสมมติติดตั้ง 28 ตารางเมตรเนี่ยนะ คุณก็จะได้วันหนึ่ง 40 เมกะจูล 40 เมกะจูลเงี้ยไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นึกออกไหมครับ ในขณะที่น้ำมันน่ะคุณซื้อมา 22 บาท เผาปุ๊บหมดเลย เผาปุ๊บหมดเลย นึกออกไหมครับ แต่กันนั้นก็เหอะนะ ไอ้แผงโซลาร์เซลล์ 28 ตารางเมตร ได้วันหนึ่งเท่ากับเผาน้ำมัน 1 ลิตรเนี่ย คุณเอาไปใช้ทำอะไรได้มั่ง 400 วัตต์ใช้ทำอะไรได้มั่งครับ เสียบกระติกน้ำร้อนยังไม่ได้เลย นึกออกไหม กระติกน้ำร้อนใช้ไฟเท่าไหร่ ไม่รู้ ไม่เคยดู เตาไมโครเวฟลูกหนึ่งใช้ไฟเท่าไหร่ นึกออกไหม 800 1,000 1,200 อ่ะ โซลาร์เซลล์ 28 ตารางเมตรนะ ใหญ่เท่ากับห้องคุณ2ห้องอ่ะ ยังจุดกระติกน้ำร้อนไม่ติดเลยอ่ะ นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูหลายอย่างอ่ะ นึกออกไหม เพราะฉะนั้นถามว่าคุณหนี fossil fuel ไปได้ไหม คำตอบคือคุณหนีไม่ได้หรอกครับ คราวที่แล้วผมถึงบอกว่าให้ดูเลขของถ่านหินใช่ป่ะ ที่บอกว่ามันเหลืออีก200กว่าปี ยังไงคุณก็ต้องอยู่กับถ่านหิน คุณจะรักโลกแค่ไหนก็ตามอ่ะ คุณต่อต้านโรงไฟฟ้าถ่านหินไม่ได้หรอก นึกออกไหม คุณมีแต่ว่าคุณจะต้องอยู่กับมันน่ะ ในขณะที่คุณอยู่กับไฟฟ้าจากถ่านหินน่ะ คุณก็มีเทคโนโลยีถ่านหินสะอาดใช่ไหม Clean Coal Technology ที่พูดให้ฟังคราวที่แล้วอ่ะ อันนั้นน่ะมันคุมมลพิษให้คุณเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ในขณะที่100-200 ปีที่คุณมีถ่านหินให้ใช้เนี่ย คุณก็พัฒนาเทคโนโลยีพลังงานทดแทนไปเรื่อยๆ นึกออกไหมแบบที่ทุกวันนี้เขาทำกันน่ะ เดี๋ยวรถไฟฟ้ามันก็จะออกมาเรื่อยๆ นึกออกไหมครับ เดี๋ยวโซลาร์เซลล์มันก็จะถูกลงเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จะมีการเอาพลังงานทดแทนรูปแบบต่างๆมาใช้ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะต่อไปเรื่อยๆ โอเคไหม ก็คราวที่แล้วไม่ได้พูดประเด็นเรื่อง energy density ให้ฟังก็เลยเอามาพูดคราวนี้ด้วยเนาะ ว่า อุปสรรคสำคัญในการเอาพลังงานทดแทนหรือว่า renewable มาใช้ ไม่ได้เต็มที่นักทุกวันนี้ก็คือเรื่องนี้แหละ พอมันฟูแล้วมันก็ทำให้เงินต้นทุนน่ะมันตามมาด้วย นึกออกไหมครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ ส่วนวันนี้เนี่ยก็จะพาเข้าเรื่อง กฎหมายพลังงานของไทยนะครับ ก็ปูเรื่องประวัติศาสตร์นะครับ